โยคะกับครูอ๊อฟในคลิปนี้เสนออาสนะที่เรียกว่าพาริงหะครับ ประโยชน์เยอะแยะมากเลย ช่วยทำให้ข้างตัวลีนขึ้นนะครับ ช่วยทำให้มีการกระตุ้นอวัยวะในการผลิตพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ รวมถึงมีการยืดคลายแล้วก็ช่วยในการลดการปวดปลายประสาท เริ่มจากเราจะยืนด้วยเข่าทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลัก สมมุติตอนนี้ผมจะเอาข้างขวาเป็นหลักก่อนนะครับ เราจะราบเท้าลงไปนะครับ แล้วก็ยืดขาซ้ายมาทางด้านข้าง เข่าตึงปลายเท้าชี้ขึ้น หน้ามองไปตรงๆนะครับ หายใจเข้ากางแขน หายใจออก มือซ้ายแตะปลายนิ้วเท้าซ้ายนะครับ เสร็จแล้วแขนขวาแนบหลังใบหูขวา ฝ่ามือขวาเนี่ยนะครับ ให้ชี้ไปหรือให้ผายไปทางด้านซ้ายของเรา แงนหน้ามองตามปลายนิ้วมือขวา หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ยืดกล้ามเนื้อข้างตัวด้านขวาเยอะๆ ขาซ้ายเราตึง กระดกปลายเท้าซ้ายขึ้น สามถึงหก ลมหายใจจากนั้นหายใจเข้ากลับมากางแขนอีกครั้งหนึ่ง ออกปากเป่าบิดตัวไปทางซ้าย บิดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดแค่ไหนเราก็แตะแค่นั้น ใครสุดแค่นี้ก็แค่นี้ ใครลงไปถึงข้อเท้าก็ได้ ใครมาด้านหน้าก็ได้ ใครจะไปตัดตุ่มนอกเท้าซ้ายก็ได้ เสร็จแล้ว แขนซ้ายชูขึ้นด้านบน เก้าสิบ องศา เปิดไหล่ซ้ายบิดหน้ามองตามหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ สามถึงหก ลมหายใจ จากนั้นเข้ากางแขน หน้ามองตรง ออกปากเป่าพัก เปลี่ยนข้างนะครับ ยืนด้วยเข่าซ้าย ราบหลังเท้าซ้ายลงกับพื้นขาขวาชี้ไปทางด้านขวา เข่าตึง ปลายเท้าชี้ขึ้น หายใจเข้ากางแขน หายใจออก มือขวาจับปลายเท้าขวานะครับ เสร็จแล้วแขนซ้ายแนบหลังใบหูซ้าย บิดหน้ามองตามปลายนิ้วมือซ้าย หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ เปิดกล้ามเนื้อข้างตัวด้านซ้ายเยอะๆ จากนั้นเข้ากางแขน ออกปากเป่าบิดตัวไปทางขวานะครับบิดไปจนสุดสุดเท่าที่ได้ของเราแล้วลงไป เหมือนที่เราพูดตอนครึ่งแรกเมื่อกี้เลย แขนขวาชูขึ้นด้านบนเก้าสิบองศาบิดหน้าเปิดไหล่มองตามปลายนิ้วมือขวา หายใจไว้ ฮึม สามถึงหกลมหายใจเหมือนกัน เข้ากลับขึ้นมากางแขนหน้ามองตรง ออกปากเป่าพัก ลองทำดูนะครับท่านี้อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าโอ้โหประโยชน์ทางกายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับลองฝึกท่าพาริงหสนะดูกันครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ